สำหรับ รถนะครับรถแข่งได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ไหนจ้าโน เจ้าหน้าที่จากเทศบาลช่วยกันมานั่งให้เต็ม
แม่เมยงามตา แอลทาขุมเงิน ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของเทศบาลตำบลทาขุมเงิน เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลทาขุมเงิน นายสมพรอุญจนำ ข้าเจ้านางสาวทวีวรรณขันธโชติปลัดเทศบาลตำบลทาขุมเงิน ขอขอบคุณ ท่านนายกที่เป็นเกียรติ เป็นประธานในการเปิดจัดงานในครั้งนี้พระเจ้า งานยี่เป็งลำลึกอ่างแม่เมยงามตาแอลทาขุมเงินครั้งที่หนึ่ง ตามแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การท่องเที่ยวมีบทบาทสำคัญงานสร้างรายได้ และการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค นอกจากนี้การท่องเที่ยวยังมีส่วนสำคัญ ในการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของการคมนาคมจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ในลำดับต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลทาขุมเงิน ได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานเจ้าขอเรียนเชิญ
ท่านปลัดเทศบาลตำบลทาขุมเงิน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาล ท่านผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการ ชาวทาขุมเงินนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ย เท่าที่ทราบจากรายงานเนี่ยก็มีจะมีการแข่งขันกันทั้งทางบก นะครับทางบกก็มีการแข่งรถเนาะ แข่งรถ ทางน้ำก็จะมีการแข่งขัน เรือห้าฝีพาย นะครับ ทางอากาศ ก็จะแข่งบอกไฟ นะครับก็หมายความว่าเขาสู้กันทั้งสามภพ บกน้ำอากาศนะครับก็คิดว่า งานก็คงจะสนุกพอสมควรนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีการ พัฒนานะครับ พันธุ์ไก่พื้นเมืองไก่จนนะฮะก็มีสนามประลองไก่ให้นะครับเพื่อเอาไก่ในตำบลทาขุมเงินหรือตำบลใกล้เคียงเนี่ย เอามาประลองกัน ในพื้นที่ตำบลทาขุมเงินเนี่ย จะส่งเสริมการทำนาครั้งที่สองเป็นครั้งแรกของตำบลทาขุมเงิน นะครับ อันนี้ทางกลุ่มผู้ใช้น้ำนะฮะบ้าน ใช้น้ำ เหมืองนาแพะ ซึ่งมีราษฎรบ้าน ซบเมยแม่เมย บ้านห้วยเดือแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาที่ได้งานได้นะครับ ครับในโอกาสสุดท้ายนี้ก็ ผมก็ขอนะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกฝ่ายและผมก็มีความเชื่อมั่นว่า ด้วยความตั้งใจจริงของทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาล และก็ คณะกรรมการจัดงานทุกฝ่ายที่ได้รับมอบหมายภารกิจที่ไปทำนั้นนะ เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มองค์กรต่างๆก็คงจะทำให้งาน วันนี้นะครับ ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็เกิดการพัฒนา ท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนนะครับ แล้วก็ในสุดท้ายนี้ก็ผมขอใคร่ขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้กับคณะกรรมการจัดงานทุกฝ่าย แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษาผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่ายนะครับ จงประสบแต่ความสุขความ ความเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอประกอบพิธีเปิดงานเป็นลำลึก อ่างแม่เมยงามตา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ <laughs> วันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่งาน นะครับ นี่ป้ายก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกท่าน ทุกท่านนะครับที่ขึ้นสู่เวที ที่มีส่วนร่วมในวันนี้นะครับสำหรับพิธีเปิดในวันนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับ ลำดับต่อไปก็คงจะเป็นกิจกรรมนะครับที่เราจะร่วมแข่งขันกัน
เจ้าแต่ละสนามนะเจ้าเนาะมีการแข่งขันรถเอนดูโร่นะเจ้าการแข่งขันกระทงเล็ก การแข่งขันบั้งไฟการแข่งขันพายเรือห้าฝีพายเจ้า
ครับ ครับท่านที่บติดภารกิจที่อื่นก็จะไปฟังปิ๊กกันเพื่อนะครับอยู่ม่วนงานสันเล่ากันต่อนะครับตามสนามแข่งขันต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ทางเทศบาลทาขุมเงินของเราก็จัดนะครับในวันอาทิตย์เพื่อที่จะทำให้ท่านได้ร่วมสนุกกันเต็มที่ครับ
เจ้า